เต็นท์ Quechua นะครับ ซื้อมาใหม่ครับ ลองกางดู นี่ครับสำหรับสองคนนะครับเนี่ย โอเคเลยครับ ราคา หนึ่งพัน บาท เนี่ยกางออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับสองคนกะว่าจะเตรียมขึ้นภูกระดึงครับ น้ำหนักเบาครับ แค่ สองกิโลนิดๆครับ นี่ครับ ชอบมากเลยครับ ผมว่าโอเคเลยครับ จะสำหรับที่จะไปแบกขึ้นภูกระดึงนะครับ เตรียมพร้อมครับ เลยมาลองกางดูครับ ครับนี่ครับ กางง่ายครับ ตอนแรกผมกลัวว่าจะไม่โอเค พอมาลองดูแล้วก็ใช้ได้นี่ครับ นะครับ วัตถุเนี่ยผ้าที่คลุมชั้นที่สองก็หนานะครับ กันน้ำกันฝนนะครับ ที่เขาบอกว่ามีคุณสมบัติกันน้ำกันฝนเนี่ยครับ สองชั้นนะครับ นี่นะครับ ดีครับ นอนสองคนนี้ก็สบายๆนะ คิดว่าครับ เนี่ย นี่มาลองกาง นี่ครับ นี่ครับ ด้านบน เป็นสองชั้นนะครับเนี่ย เนี่ยครับ โอเคเลยครับ ผมว่าโอเคมาก คุ้ม พันเดียวเอง ปลอดภัย ถ้าไปเช่าก็กลัวว่าไม่รู้ว่าใครจะนอนบ้างครับ ก็เลยซื้อขึ้นไปดีกว่า ครับ โอเคเลยครับ นะครับ สำหรับสองคนนะครับ เต็นท์ Quechua ครับ รุ่นอะไร เฮดพันอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ราคาพันหนึ่งครับ นี่ครับ Quechua นี่ครับ นี่น่าจะรุ่นมันนะครับ สำหรับสองคนนะครับ โอเคเยี่ยมเลยครับ กางเสร็จแล้ว กางง่ายมาก ไม่ได้ถ่ายตอนกางไว้ โอเคครับ ขอบคุณครับ